PBoC ลดดอกเบี้ย surprise ตลาด JPMorgan หั่น GDP จีนต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนมองแง่ลบต่อตลาดหุ้นน้อยสุดตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พบกับผม เต้วัสวัฒน์ วรสุริประไทยทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยนะครับผม สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ถือว่าปิดในแดนลบกันพอสมควรนะครับ ฝั่งของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ปิดลบลงมา หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวโจนส์ปิดลบ หนึ่งจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน NASDAQ ปิดลบ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งของตัวยุโรปนะครับ ปิดลบตามฝั่งสหรัฐนะครับ ก็โดนเทขายช่วงท้ายตลาดเหมือนกันเลยนะฮะ ยุโรป สต็อก หกร้อย นะครับ ปิดลบลงมา ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวฝรั่งเศส ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดลบ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ดัคเยอรมนีปิดลบไป ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งตัวเอเชียครับ ญี่ปุ่น นิเคอิ สองสองห้า นะครับ ปิดบวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวจีน ซี ไอ สามร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฮั่งเส็งฮ่องกงปิดลบ หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวอินเดียเมื่อวานตลาดหุ้นปิดนะฮะ ฝั่งของบ้านเรานะครับ เมื่อวาน เซ็ต Index ปิดลบ ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะครับ ก็เป็นจุดที่สามารถเข้าสะสมได้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมี คำตัดสินว่าจะรับวินิจฉัยกรณีของคุณพิธาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะครับ ว่าจะรับหรือไม่รับนะครับ รวมถึงถ้ารับแล้วจะสั่งให้เลื่อนโหวตนายกไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวดูกันต่อนะฮะ ตัวของอินโดเมื่อวานปิดทรงๆนะครับ ปิด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นิ่งๆอยู่นะครับ เวียดนามเมื่อวานลบลงมาเล็กน้อยนะครับ ลบลงมา ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวของทองคำนะครับ ก็ติดลบลงมา ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปปิดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ส่วนน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ เมื่อวานปิดลบค่อนข้างเยอะนะครับ ลบลงมา หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปปิดอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์หก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ส่วนบอนด์ยิลด์ สหรัฐนะครับ สอง ปีมีย่อลงเล็กน้อยนะครับ ลดลงมา หนึ่งจุดสี่ basis point นะครับ ไปปิดอยู่ที่ สี่จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัว สิบ ปีขึ้นมา หนึ่ง basis point นะครับ ไปปิดอยู่ที่ สี่จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แทบจะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ในช่วงเมื่อคืนนี้นะฮะ นะครับ ส่วนฝั่งของตัวเศรษฐกิจนะครับ เมื่อวานเนี่ยมี จี ดี พี ของญี่ปุ่นไตรมาสที่สองนะครับ ออกมาโตดีกว่าคาดนะครับ ก็ถ้าไปดู year on year ครับ คิว สอง ออกมาโตไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ คาดการณ์อยู่แค่ สามจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าไปดู คิว โอ คิว นะครับ ออกมาโต หนึ่งจุดห้า นะครับ คาดการณ์อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็โตดีกว่าที่คาดการณ์ไว้เกือบ สอง เท่าทั้งคู่เลยนะครับผม ส่วน ตัวเลข Industrial Production ของญี่ปุ่นมา on month ก็ขยายตัวดีกว่าคาดเช่นเดียวกันนะครับออกมา สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็สูงกว่าคาดการณ์ที่ สองเปอร์เซ็นต์ แหละนะก็ทำให้หุ้นญี่ปุ่นเมื่อวานบวกสวนขึ้นมาได้เล็กน้อยนะครับสำหรับมุมมองญี่ปุ่นของเราของทาง Eastspring เองก็มองว่าเป็นจุดที่ควร take profit ออกนะครับ พี อี กระโดดขึ้นมาอยู่ในค่าเฉลี่ยตัว สิบ ปีแล้วนะครับแล้วก็ earning เริ่มเห็นเทรนด์ revise down แล้วด้วยเหมือนกันนะครับเงินเฟ้อขึ้น ตัว yield curve control มีการปรับขึ้นไปตั้งโต๊ะรับซื้อคืนบอนด์ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะก่อนหน้านี้ บี โอ เจ ตั้งเป้าไว้ ศูนย์จุดห้า นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่ง แล้วนะครับก็เป็นการเหมือนขยับนโยบายการให้เข้มงวดขึ้นไกลๆแล้วนะครับผม ส่วนฝั่งจีนนะครับเมื่อวานลงเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อวานตัวเลขเศรษฐกิจจีนออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตัว Fixed Asset Investment Year on Year เดือนกรกฎาคมออกมาโตน้อยกว่าคาดการณ์นะครับออกมา สามจุดสี่ นะคาดไว้ สามจุดแปด นะครับส่วน ตัวของ Industrial Production ออกมา สามจุดเจ็ด นะครับคาดการณ์ไว้ สี่จุดสี่ ใน Miss Target ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าไปดู Year to date บ้างนะออกมาโต สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับยังนิ่งๆอยู่นะไม่ได้ขยับอะไรมากเทียบกับช่วงเดือนที่แล้วนะครับ ส่วนถ้าไปดูในแง่ของตัวอัตราการว่างงานเดือนกรกฎาคมก็ออกมา in line กับที่คาดการณ์ไว้ที่ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าไป breakdown ไส้ในดูครับตัวของการจ้างงานในฝั่งของตัว เด็กรุ่นใหม่ครับเด็กรุ่นใหม่ปรากฏว่าว่างงานเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับก็สุดท้ายทางแบงก์ชาติจีนก็ ตัดสินใจนะครับที่ทางทางจีนนะไม่ใช่แบงก์ชาติทางจีนเนี่ยตัดสินใจที่จะเลิกประกาศอัตราการว่างงานของคนอายุน้อยๆนะ Youth Unemployment เนี่ยเลิกประกาศไปในอนาคตก็จะไม่ประกาศแหละนะครับก็เป็นอันหนึ่งที่ถูกกดดันเยอะมากว่าอย่าประกาศแหละเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เริ่มกดดันมากขึ้นแล้วว่าเขายังหางานทำไม่ได้นะครับก็เลยต้องเลิกประกาศออกไปนะฮะ ฝั่งของตัวสหรัฐนะครับเมื่อวานเนี่ย หุ้นลงเพราะว่าเศรษฐกิจออกมาในโทนที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะครับทำให้ตลาดกังวลว่าดอกเบี้ยอาจจะ อยู่ที่ระดับสูงนานกว่าที่คาดการไว้นะครับและการลดดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้มาเร็วอย่างที่คาดการไว้ในปีหน้านะครับก็หลักๆตัวเลขยอดค้าปลีกพื้นฐานเนี่ย Core Retail Sales ออกมาโตไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคาดการณ์ว่าจะติดลบ ศูนย์จุดสาม นะฮะก็ออกมาโตไปหนึ่งก็สวนตลาดพอสมควรนะครับ ส่วนในแง่ของตัว Retail Sale ปกตินะครับตัว Headline ออกมาโต ศูนย์จุดเจ็ด นะครับดีกว่าคาดการณ์ที่ ศูนย์จุดสี่ นะครับแล้วก็ในแง่ของตัว เฟดเองว่ามีกรรมการเฟดนะฮะคุณ นีลนะฮะแคชคารีนะครับออกมาพูดนะเป็นประธานเฟดสาขามินนิแอโพลิสนะฮะออกมาบอกว่าเขาคิดว่าดอกเบี้ยน่าจะขึ้นต่ออีกสักหนึ่งครั้งแหละแต่ถามว่าจะขึ้นเลยไหมเดี๋ยวเขาขอดูตัวเลขก่อนนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่กดดันเหมือนกันตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีดอกเบี้ยจะขึ้นต่อหุ้นก็เลยถูกขายออกมาบ้างเหมือนกันในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรมากครับเพราะว่าหุ้นขึ้นมาเยอะมีแรงกดดันเข้ามาบ้างก็อาจจะถูก take profit เป็นเรื่องปกตินะครับคืนนี้ต้องติดตามนะครับตัวของรายงานการประชุมเฟดนะครับที่ประชุมประชุมไปในเดือนที่แล้วเนี่ยจะออกมาช่วงตีหนึ่งของคืนนี้นะครับก็เดี๋ยวดูกันต่อว่ามี message อะไรซ่อนไว้ใน minute บ้างหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวรายงานให้ฟังกันช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะฮะ สำหรับข่าวถัดมานะครับก็คือเรื่องของตัวจีนนะครับเมื่อวานถ้าใครยังไม่ได้ตามข่าวว่าเราเพิ่งมีการปล่อยตัวของ Special Report ไปนะครับเกี่ยวกับตัวของ Shadow Banking จีนนะครับมีบริษัทจีนหนึ่งบริษัทนะครับที่ชื่อว่าจงจื้อนะครับเหมือนจะ default นะครับในการจ่ายเงินต้นกับดอกเบี้ยคืนนะครับถ้ายังไม่ได้อ่านไปอ่านกันได้นะครับน่าจะขึ้นเว็บมันเรียบร้อยแล้วแหละนะหรือไม่ก็ไปขอกับทาง Marketing ได้เหมือนกันนะครับปล่อยออกไปเรียบร้อยเมื่อวาน นะครับผม พอเกิดเรื่องเมื่อวานปุ๊บนะครับเกี่ยวกับตัวของ Shadow Banking รวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วว่ามันออกมาค่อนข้างอ่อนแรงนะครับก็สุดท้ายแบงก์ชาติจีนก็ลดดอกเบี้ย surprise ตลาดพอสมควรเพราะทุกคนคาดว่าจะคงดอกเบี้ยในรอบนี้นะครับตัวที่ลดเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว เอ็ม แอล เอฟ อายุหนึ่งปีนะครับลดลงมาเหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงลดตัวของ เจ็ด day นะเจ็ดวัน Reverse Repo Rate เหมือนกันลงมาอีกนะเหลืออยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับก็เป็นการลดดอกเบี้ยต่อเนื่องเรียบร้อยนะครับก็คิดว่า ครึ่งปีหลังนี้มีโอกาสจะลดต่อได้เหมือนกันเพราะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะเมื่อวาน ตัวเลขการปล่อยสินเชื่อของจีนก็ออกมาต่ำกว่าคาดด้วยก็เป็นหนึ่งที่สะท้อนว่าแบงก์ชาติต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมมีการอัดฉีดสภาพคล่องเพิ่มเติมเข้ามาในระบบนะครับก็คิดว่าสุดท้ายเนี่ย ตัว เอ็ม แอล เอฟ กับ Reverse Repo มีลงต่อนะครับรวมถึงตัวที่ยังไม่ประกาศนะครับก็คือตัว แอล พี อาร์ กับ อาร์ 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 นะครับ อาจจะลงต่อเหมือนกันในช่วงที่จะถึงนี้นะครับก็อาจจะได้เห็นการลดดอกเบี้ยแบบรัวๆจากทางแบงก์ชาติจีนแหละนะครับรวมถึงเรากำลังรอแพ็กเกจ กระตุ้นเศรษฐกิจจากตัวของสีจิ้นผิงอยู่เหมือนกันนะครับยังไม่ค่อยออกมา ชัดเจนเท่าไหร่นะครับมีแต่คำพูดว่าจะออกจะออกนะครับแต่ตัวเลขจริงๆยังไม่ได้ประกาศออกมาว่าจะเป็นยังไงเท่าไหร่นะครับผมก็มีข่าวอีกอันนึงที่ออกมาบอกเหมือนกันนะครับว่า ทางที่ปรึกษาของธนาคารกลางจีนครับให้สัมภาษณ์นะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดของทางผู้กำหนดนโยบายนะครับจะต้องเป็นการกระตุ้นการบริโภคในครัวเรือนนะครับก็เป็นอันนึงที่เหมือนกับมุมมองของเราแหละว่าจีนส่งออกพึ่งไม่ได้ก็ต้องหันไปพึ่งการบริโภคในประเทศนะครับก็เดี๋ยวเรารอกันต่อแหละว่าสุดท้ายแพ็กเกจจะออกมาอย่างไรแล้วก็ออกมาที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับ ข่าวถัดมาครับตอนนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะตัวเลขจีนออกมาผิดหวังต่อเนื่องนะครับ JPMorgan ก็ตัดสินใจว่าเขาก็จะหั่น จี ดี พี growth ของจีนในปีนี้ลงนะครับเหลือ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต่ำกว่า ห้า เรียบร้อยนะครับต่ำกว่า ห้า จริงเนี่ย จะเป็นการเติบโตที่ต่ำที่สุดตั้งแต่คุณเหมาเจ๋อตุงนะเสียชีวิตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับก็ ต่ำมากๆนะครับแล้วก็ต่ำค่อนข้างนานมากๆด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าไปดูเนี่ยปีหน้าก็จะปรับลดลงมาเหลืออยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะค่อนข้างต่ำแหละนะครับก็ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะฮะก็ จะกลายเป็นว่าจีนจะโตต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ สามปีรวดนะครับถ้าออกมาเป็นเหมือนที่ JPMorgan คาดการไว้นะครับก็เอาลูกจีนยังดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ อ่ะส่วนข้ามจากจีนมาเวียดนามกันบ้างฮะตัวหุ้นของ VinFast นะครับพุ่งขึ้น สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากเข้า ไอ พี โอ เมื่อวานนี้นะครับก็ทำให้ ประธานบริษัทนะครับ ซี อี โอ เนี่ยคุณฟาร์มนัทเวืองนะครับรวยขึ้นอีก สามหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์นะฮะก็รวยขึ้นเรียบร้อยนะครับก็เป็นการเข้า ไอ พี โอ ของ ตัวบริษัทรถยนต์ในโกตัวของ VinFast เรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้ทำให้ Market Cap ของตัว VinFast เนี่ย สูงกว่า General Motors และ Mercedes-Benz ไปแล้วนะครับก็เป็นหนึ่งเทรนด์ที่ อี วี ของเวียดนามก็กำลังมาอยู่นะครับแต่ถามว่า มันจะมาแล้วอาจจะมานานหรือเปล่าจริงๆแล้ว สถิตินะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไอ้ตัว VinFast เนี่ยเป็นการ listed ผ่านตัวโครงการที่เรียกว่า สแปค นะ เอส พี เอ ซี นะครับซึ่ง หลังๆมานี้นะครับหุ้นที่มีการ listed ผ่านตัว สแปค เนี่ย มักจะบวกขึ้นหลัง ไอ พี โอ ในช่วงแรกๆหลังจากนั้นนะฮะ ร่วงต่อเนื่องนะครับก็ให้ดูเนี่ยตัว Lordstown Motor นะครับหลังจากเข้ามาแล้วปุ๊บปรากฏว่าหุ้นร่วงลงมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากวันที่เข้ามา listed นะครับตัว Faraday Future ร่วงลงมา เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตัว Canoo ลงมา เก้าสิบแปด นะครับตัว Nikola ลง เก้าสิบห้า Lucid ที่ทำ อี วี เหมือนกันก็ลงมา เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นอันนึงที่เดี๋ยวดูกันต่อนะครับว่าตัวของ VinFast จะยืนระยะได้นานแค่ไหนนะครับแต่ว่าถ้าดูจากสถิติแล้วดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม อ่าส่วน ในแง่ของตัวเมื่อวานมีการปล่อย Fund Manager Survey ออกมาเหมือนกันนะครับก็เป็นอันนึงที่ออกมาแล้วดูเหมือนจะดีขึ้นนะครับให้ดูตัวมุมขวานะครับด้านล่างนะครับเดือน August สองสามเนี่ยปรากฏว่านักลงทุนเริ่มมองในแง่ลบต่อตลาดหุ้นน้อยที่สุดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับก็ส่วนใหญ่มองประมาณว่ามองเป็น bearish น้อยลงเรื่อยๆแล้วคนก็กลับมาเริ่มถือหุ้นมากขึ้นลดระดับ cash level ลดลงครับก็กลับมาซื้อหุ้นแหละนะครับก็คิดว่าตัว outlook น่าจะดูดีขึ้นเศรษฐกิจออกมาดูดีนะครับก็คิดว่าหุ้นน่าจะไปต่อได้นะครับก็เลยเริ่มเป็นขาขึ้นแล้วในตัวของเส้นสีดำๆนะครับผมก็เป็นข่าวหนึ่งที่ช่วยหนุนว่าเออเศรษฐกิจของอเมริกาน่าจะเกิด soft landing ได้เหมือนกันในแง่ของตัวการ survey จาก Fund Manager ทั่วโลก นะครับ อ่าส่วนอันสุดท้ายนะครับก็คือตัวของหุ้น Sea นะฮะ Sea Limited นะครับของสิงคโปร์เมื่อวานนี้ก็มีการร่วงลงมา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ หลังตัวของรายได้ออกมาน่าผิดหวังนะครับถ้าไปดูเนี่ยจริงๆแล้วรายได้ของตัว Sea ครับช่วง ไตรมาสที่สองออกมาโตอยู่แค่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับก็โดนกระทบจากการลดการใช้จ่ายในการทำโปรโมชั่นหรือการ ad ในฝั่งอีคอมเมิร์ซนะครับส่วน revenue จากตัวเกมเนี่ยร่วงลงถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่คุ้นว่าเอ๊ะตัว Sea ทำอะไรนะครับก็ทำสามธุรกิจหลักครับ e-commerce Digital Entertainment แล้วก็ตัว Financial Service นะครับเพราะ e-commerce ก็ตัว Shopee นะครับตัว Digital Entertainment ก็เป็นตัว Garena หรือตัวเกมของเราที่เราเจอกันบ่อยๆในบ้านเรานะครับแล้วก็ตัว Sea Money นะครับก็สุดท้ายเนี่ย Revenue ฝั่ง Shopee กับ Garena มันหายไปค่อนข้างเยอะก็ส่งผลต่อ bottom line ออกมาโตค่อนข้างน้อยนะครับรวมถึงตัวของ คุณ ซี อี โอ นะครับ Forrest Li นะฮะ Forrest Li นะฮะกล่าวอีกว่าเขาจะลงทุนขยายธุรกิจฝั่งช้อปปิ้งก็คือตัวของ Shopee ออกไปอีกนะครับทำให้สุดท้ายเนี่ยอาจจะกระทบต่อกำไรและอาจจะทำให้เกิดการขาดทุนในช่วง คิว สาม ได้นะครับ ทีนี้แหละตลาดหุ้นก็เลย react ในเชิงลบขายหุ้นออกมาทันทีนะครับ ก็เป็นอันนึงที่ยังเจอความกดดันอยู่ในแง่ของตัว e-commerce ฝั่งของตัวเอเชียบ้านเรานะครับ แล้วก็ Sea เองก็ลดการใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องครับ ปีที่แล้วเนี่ย Sea มีการ freeze เงินเดือนพนักงานไม่ให้ขึ้นเงินเดือนนะครับ รวมถึงมีการลดการใช้จ่ายในฝั่งของตัวฝั่งการขายและการตลาดลงด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ดูกันต่อครับฝั่งตัว Sea เองก็เพิ่งจะเริ่มฟื้นมาเจอข่าวนี้เองก็ร่วงมาอีก หกเปอร์เซ็นต์ ก็เทรนด์ก็อาจจะเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในฝั่งตัว e-commerce ส่วนธุรกิจเอเชียบ้านเรานะครับจีนอย่างที่เราทราบกันคือจีนมันไม่ได้โตเท่าไหร่ก็ใครที่เป็นคู่ค้ากับจีนก็อาจจะซึมๆไปหน่อยในช่วงนี้นะครับ ก็น่าจะมีเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวคืนนี้ติดตามเรื่องของตัว Fed Minute ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มารายงานให้ฟังตอนช่วงเช้านะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับตอนนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ